สวัสดีทักทายยามเช้านะครับ ตอนนี้7โมงเช้านะครับ ผมอยู่ในแปลงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เบอร์9นะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9คัดสายพันธุ์โดย คุณวรรณบดีรักษานะครับ หรือที่รู้จักกันใน ชื่อเล่นนะครับ อาจารย์เปียนะครับ ตอนนี้หน้าฝนปลายเดือนกันยานะครับ มีฝนตกเกือบทั้งเดือนนะครับ พื้นที่ชุ่มฉ่ำมาก นะครับ น้ำก็ มีอยู่ในร่อง เกือบทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ บางสัปดาห์ก็ ไม่มีน้ำก็น้ำซึมลงไปเพราะดินเป็นดิน ทรายนะครับ ปนร่วน แต่ว่า ตอนนี้มันเริ่มอยู่น้ำแล้วนะครับ เพราะว่า ไอ้ หญ้าที่ตัดนะครับ ที่ ทำความสะอาดแปลงไปนะครับ ที่มันขึ้นมารกอะไรอย่างเงี้ย ก็ลงไปในร่องแล้วก็คราวนี้มันเป็นเหมือน มันเน่ามันเปื่อยครับ มันเป็นเหมือนเมือกเมือก มันจะเน่ามันจะมีเมือกเมือก เป็นเมือก เหมือนเป็นเจล ทาผมครับนั่นแหละ มันจะเป็นซีล <laughs> เป็นซีลเป็นไอ้ เคลือบผิวขี้ดินนะครับ เคลือบผิวโคลนเป็นลื่นๆน้ำมันจะซึมช้าหน่อย คราวนี้ความชื้นมันจะ คงอยู่ได้นานนะครับ มันก็ทำให้แปลงทำให้ เนินคันโคกเนี่ยมัน ชื้นอยู่ตลอดเลยนะครับ ตอนนี้มีความชื้น ทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วก็ น้ำที่มันซึมมาจากพื้นที่ที่สูงกว่า ตรงนี้มันเป็นนานะครับ ตรงนี้เป็นนา สูงกว่าก็คือฝั่งด้านนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนู้นมันสูงกว่า ตรงนี้มันต่ำนะครับ น้ำมันจะเป็นน้ำที่มันซับนะครับ ที่มันซับแล้วก็มาผุดขึ้นนะครับเพราะนี้ทำให้มันก็เลยมีน้ำขัง อยู่ แต่ว่ามันเป็นขังอยู่ในร่องนะครับ พืชที่ปลูกเสริมก็ได้รับผลกระทบอยู่นะ อย่างเช่นอ้อยอย่างเงี้ย ก็มีผลกระทบบ้าง แต่ก็มันก็ยังรอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายมันขังมันก็จะขังไม่นาน แต่มันก็จะมีมาน้ำซับขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ นะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง แปลงนี้หลักๆเป็นเบอร์9นะเบอร์2ก็มีนะครับ แต่ว่าเบอร์2นี่ปลูก เพื่อเอาไว้กินหน่อ เป็นหลักนะครับ ส่วนเบอร์9นี่ก็ ปลูกทั้งกินหน่อแล้วก็อาจจะขยายพันธุ์ นะ ด้วยนะครับ ต้นที่ปลูกแบบเง่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกหน่อแตก กิ่งก้านสาขานะครับ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนโซนที่โตแล้วก็บางกิ่งก็สามารถตอนได้แล้วนะครับนะ ส่วนที่โตได้แล้วก็ ตอนได้เลยนะครับอาจจะกิ่งอาจจะยังไม่ใหญ่มากแต่ว่ามีละอากาศแล้ว วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับปลูกมาประมาณ สัก ตั้งแต่ลงมิถุ นากรกฎาสิงหากันยา4 เดือนนะครับ4 เดือนละ นะครับในฤดูฝนเนี่ยก็ โตไวนะครับเพราะว่าความชื้นมีน้ำมีแล้วก็เอาใช้ปุ๋ยที่เป็น พืชที่ต้องการระยะเริ่มต้นนะครับก็คือปุ๋ยไนโตรเจนสูง ก็คือขี้วัวนะครับ <laughs> เอาขี้วัวมาใส่ก็ โตได้ดีนะครับ แต่ปัญหาคือไก่ชอบมาเขี่ย ที่สวนผม ที่เถียงนาเนี่ยก็คือไก่เยอะมากนะครับมีเป็นร้อยมันก็ชอบมาคุ้ยเขี่ยไอ้ กอไผ่เพราะมันมี ไส้เดือนมีแมลงมาอยู่กับขี้วัวมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเศษหญ้าเนี่ยมันก็ พวกแบคทีเรียพวกอะไรมันก็มาจิกกินมันก็จะเขี่ยรากไผ่ก็เสียหาย ก็อาจจะโตช้าหน่อยแต่ว่า ก็มีบางส่วนที่ ทำโคนแล้วนะครับก็คือ เอา ต้นอ้อยนะครับต้นอ้อยลำอ้อย มากบโคน ใบอ้อยกาบอ้อย กิ่งไม้มากบโคนไว้นะครับ ไก่ก็จะเข้าไปเขี่ยไม่ได้แล้วก็เป็นการคุมโคนให้มีความชื้นสัมผัสมีความชื้นที่ดินอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ พอ กาบอ้อยใบอ้อยมันย่อยไปเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยต่อไปอีก นะครับ เป็นปุ๋ยเป็นคาร์บอนที่เปื่อยย่อยสลาย มันเป็นมวลสารนะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับพอมันเปื่อยย่อยสลายพืชก็ ดึงไปใช้เดี๋ยวไผ่ก็ดึงไปใช้เพราะว่ารากไผ่โดยหลักๆมัน ดูดกินอาหารจากผิวดินใช่ไหมครับ ปลูกไผ่ไม่ต้องลองเอาปุ๋ยรองก้นหลุมหรอกเพราะว่ายังไงมันก็ขึ้นมากินอาหารที่ผิวดิน อ้อยก็เหมือนกันนะครับผมปลูกทั้งอ้อยปลูกทั้งไผ่ แล้วก็ปลูกกล้วยด้วย กล้วยก็กินอาหารผิวดินเหมือนกัน ปลูกพืช3ชนิดเนี่ยไม่ต้องเอาปุ๋ยอะไรรองก้นหลุมนะครับเน้นกบโคนเน้นทำโคนแล้วก็ ใส่ปุ๋ย ใส่สารอาหาร อินทรีย์วัตถุ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเงี้ยก็ที่ผิวดินเอานะครับ ต้นนี้ก็โตแบบ ก้าวกระโดดเลยในหน้าฝนปลูกแล้วมัน เรามาเห็นต้นไม้ที่เราปลูก มันเร็วดีครับมันเร็วดีไม่เหมือนหน้าแล้ง ปริมาณออกซิเจนในอากาศมันสูงนะครับน้ำก็ช้าล้างนะมากับน้ำฝนเนี่ยก็ช้าล้างลงมา ใส่ต้นไม้เราเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยหยดน้ำค้างเต็มเลย มันก็ทำให้ อาหารนะครับอาหารหลักของพืชกำลังโตเนี่ยก็คือไนโตรเจนเนี่ย มีเยอะมากนะครับมีเยอะจน เราไม่ต้องไปใส่เพิ่มเลยนะครับในตอนที่ฝนทิ้งช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยผมก็เอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่แล้วก็ปล่อยน้ำเอาน้ำมาแล้วก็เอาน้ำ ลดด้วยนะช่วยแต่พอเข้าสู่ สิงหาแล้วก็เข้าสู่กันยาเนี่ยโอ้2 เดือนเนี้ยก็คือมีฝน บ่อยนะครับมีมรสุมประมาณ3ลูก นะครับ ติดกัน นะมันก็ทำให้ ไผ่นะครับเป็นพืชที่ชอบน้ำอยู่แล้ว นะครับ เป็นพืชที่ต้องการน้ำสูงอยู่แล้วก็ เจริญเติบโตได้ดีเลยนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง มีหลายเมล็ดหลายเบอร์นะครับที่มีการคัดสายพันธุ์ก็มีเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์9เบอร์ จัมโบ้นะครับที่เป็นเบอร์หลักๆที่ คุณสมบัติดีนะครับส่วนเบอร์9เนี่ยก็คือ เป็นเบอร์ที่สามารถขยายพันธุ์ได้ หลายวิธีนะครับตอนกิ่งชำกิ่งชำลำขุดเง่าปลูกนะครับ นะชำเง่าได้หลายวิธีส่วนเบอร์2เบอร์3เบอร์4เนี่ยก็อาจจะเป็นการขุดเง่าอย่างเดียวแบบนี้นะครับเพราะว่ากิ่งมันไม่มีรากอากาศเหมือนเบอร์9นะครับเบอร์9กับเบอร์จัมโบ้เนี่ย ก็คุณสมบัติใกล้เคียงกันแต่เบอร์จัมโบ้นี่คือกอจะไม่รกนะครับ กอจะเกลี้ยงกว่าเบอร์9ถ้าใครปลูกพื้นที่นาแบบผมนะครับผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะก็คือ มีการขุดร่องนะครับร่องระบายน้ำแล้วก็ ถ้าใครไม่มี น้ำเนี่ย ไม่ใช่น้ำที่เป็นน้ำบ่อนะครับไม่มีบ่อพักเนี่ย ก็ใช้เป็นการขุดร่องแทนก็ได้เพราะว่าถ้าเราเอาน้ำดิบมาลดเนี่ย คือผมทำเกษตรมา4 ปีเนาะออกจากงานมา น้ำบาดาลลดต้นไม้แล้ว มันโตช้าครับมันเป็นน้ำดิบมันมีแต่ตะกอนมันไม่มีออกซิเจนอะ แต่พอใช้น้ำที่เป็นน้ำบ่อรดต้นไม้อะโอ้โห <laughs> มันโตติดกันดินดีขึ้นผิดกันเลยเพราะมันมีแร่ธาตุมีออกซิเจนมี อะไรที่มันเน่าเปื่อยย่อยสลายอยู่ในน้ำเยอะนะครับมีอินทรีย์บางทีไม่ต้องใส่ปุ๋ยเนี่ยแต่ถ้าเอาน้ำบ่อไปรดเนี่ยครับน้ำที่มันหมักกับเศษหญ้าเศษอะไรพวกเนี้ย นะครับมันเป็นน้ำที่ มีธาตุอาหารแล้วนะครับมีออกซิเจนมีธาตุอาหารมีจุลินทรีย์มีอะไรต่างๆอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับน้ำคงน้ำคำเนี่ยยังดีเลยนะครับรดต้นไม้เนี่ย ส่วนน้ำบาดาลที่เอาขึ้นมาเนี่ยผมปลูกอ้อยเนี่ยรดอ้อยก็ได้แค่ความชื้นครับแต่ผมต้องใส่ปุ๋ยคอกด้วย ถ้าเอาน้ำบาดาลรดอย่างเดียวไม่โตอ้อยไม่ค่อยขนาดรดเยอะด้วยนะอ้อยก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ต้องใส่ปุ๋ยช่วยด้วยแต่ถ้าเกิดว่า อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย อ้อยที่ปลูกพวกเนี้ยปลูกแซมพวกเนี้ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแต่เอา มันมีน้ำมันเป็นน้ำฝนด้วยช่วงนี้แล้วก็เอาน้ำถ้าช่วงไหนที่ฝนนี้ช่วงก็ปล่อยน้ำใส่นี่ ให้มันพักนะครับให้มันไปซึมกับดินมีแร่ธาตุมีอะไรเนี่ยผมก็ ตักรดนะลดไปมันก็ ขึ้นมามันก็เห็นมัน น้ำบาดาลลดกับน้ำบ่อลดเนี่ยมัน พืชมันสดชื่นต่างกันเยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลย แล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นคือน้ำฝนอันนี้น้ำฝนน้ำธรรมชาติ พืชนี่ดีพืชนี่คือแสดงอาการชัดเลยนะครับ กอนี้แตกหน่อแตกกิ่งขึ้นมาเยอะมากนะครับ กอนี้ก็ เดี๋ยวต้นฝนปีหน้าเนี่ยก็จะ ได้ขยายพันธุ์หลายกิ่งนะครับ เยอะมากเลย ตอนนี้ลำที่จะเอาเป็นหลักก็4นะครับ4ลำ ก่อนจะถึงปีหน้าเนี่ยก็คือจะขึ้นมาอีกหน้าฝนปีหน้านะ แล้วก็กิ่งพวกเนี้ยที่มันก็จะแก่ก็จะมีรากอากาศในปีหน้า กอนี้ก็จะได้ขยายพันธุ์เยอะมากเลยครับก็จะได้กิ่งพันธุ์สำหรับ ขยายเพื่อไปปลูก ต่อไปเรื่อยๆนะครับเยอะมากเลย อันนี้ก็ กอนี้ก็ปลูกแบบเง่ามา ปลูกเอาเง่ามาปลูก ตอนนี้มีสามลำพี่เลี้ยงใหญ่ๆเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวก็ปีหน้าก็แก่ตอนได้เลย ส่วนกิ่งที่มันแก่อยู่แล้วเนี่ย นะ หน่อแรกที่มันขึ้นมามันไม่ใหญ่มากแต่มันมีรากอากาศสามารถตอนได้แต่กิ่งมันยังเล็กอยู่เท่านี้ก้อย ก็มีทุกกอนะครับมีทุกกอเลยมีกิ่งที่เล็กๆแล้วก็รากอากาศงอกก็ตอนได้ แต่ถ้ากิ่งใหญ่ๆนี่ต้องรอปีหน้า ไผ่บงหวานกินสดนะครับ กินดิบได้ ทักทายยามเช้าๆเขาดูบรรยากาศผมชอบถ่ายวิดีโอหนึ่งมันเป็นไอ้บันทึกความทรงจำด้วยครับมันเอาไว้ดูเอามาย้อนดูว่าเอ้ยปีนี้เราสภาพพื้นที่เราเป็นแบบไหนเราทำอะไรอยู่แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ ในคลิปมันก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากแต่ผมก็เก็บเป็นประวัติเป็นความทรงจำไว้นะครับ ย้อนกลับมาดูนะเราจะได้เห็นไอ้ความเปลี่ยนแปลงไปนะเก็บไว้นะครับเอาไปดูอีกปีหนึ่ง2 ปีปีครึ่ง3 ปี4 ปีครึ่งดูเอาไว้ดูนะครับเอาไว้ดู อ้าวน้ำลดแล้วนี่ ตรงนี้ <laughs> อ้อยก็ ไม่ตายอ้อยที่มันแข็งแรงแล้วมันก็ ตรงนี้ก็โดนน้ำท่วมนะ แต่อ้อยก็ยังรอด เพราะว่าเอาเป็นต้นกล้ามาปลูก เบอร์9นี่ขยายอันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับแถวนี้จะเป็นกิ่งตอนเอามาขยายส่วนนี้ นี่กิ่งตอนทั้งนั้นเลย อันนี้เบอร์2เนี่ยเพชรน้ำผึ้ง บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์2ก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะสร้างกอแล้วนะครับ หน่อห่างนะเบอร์2เนี่ยหน่อขึ้นห่างๆกอแม่ขึ้นห่างๆไอ้ลำแม่นะครับ จะ ลักษณะการขึ้นหน่อของเบอร์2จะ ต่างจากเบอร์9โอเคครับทำงานอื่นก่อน <laughs> งาน ท่อนพันอ้อยครับผมชำต้นมงต้นไม้ โอเคสวัสดีทักทายยามเช้าๆครับเก็บบรรยากาศไว้